Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad the kind, Muhammad the compassionate, Muhammad always smiled, beloved of Allah. Muhammad the brave, Muhammad is the one, he is the seal of the prophets of
โอ้โหที่นี่มันสวยเนาะ
สวย
บรรยากาศ
บรรยากาศดี
นะฮะร่มรื่น
มันเงียบสงบ
นะถึงจะมีแดดแรงแต่ว่าก็ยังร่มรื่นอยู่เนาะ
อืม ใช่
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับรายการเบอร์หนึ่งสมุนไพรนะครับเหมือนเช่นเคย นะครับวัตถุประสงค์ของรายการของเราก็คือต้องการที่จะสร้างสื่อ เอ่อเพื่อที่จะสื่อให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้รู้ทันโรคร้ายต่างๆนะครับโดยมีช่วงของ ท่านดรนิกรที่มีชื่อช่วงว่ารู้ทันโรคนะครับที่จะมาให้ข้อมูลความรู้กับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงเยี่ยมเยียนลูกค้าโดยมีสโลแกนว่าภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
ครับ
นะครับ อ่ะคุณเอก ไม่ร้อนเหรอใส่แว่นสักหน่อยไหม กันแดด
ก็ร้อนเหมือนกันนะจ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 ะถามอยู่ว่าเมื่อไหร่จะให้ใส่แว่น
อ๋อใส่ได้เลยใส่ได้เลย ครับ
ว่าว่าจะเล่นมุกจิ้มตาก็เมื่อกี้ก็ทักแล้ว จิ้มหูก็แล้วกัน
ครับแล้ววันนี้เราก็ไม่ได้ถ่ายมาถ่ายทำนอกสถานที่เนาะ
ใช่ครับผม
ก็ได้รับความรู้สึกอีกแบบหนึ่งที่มีบรรยากาศที่สดชื่น
ใช่ปกติ
ถึงแดดจะร้อนนิดนึง
ปกติรายการจะอยู่ในสตูดิโออ่า
สตูดิโอซึ่งมันอึดอัด
อ่าแล้วก็
แล้วมาก็ได้ feel อีก feel หนึ่ง
อ่าเปิดหูเปิดตานี่ธรรมชาตินี่อ่ะที่นี่เป็นเป็นที่ตรงไหนนะฮะจังหวัด
อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
จังหวัดนครนายก
ตำตำบลพระอาจารย์
อ๋อตำบลพระอาจารย์แสดงว่าอาจารย์เยอะแถวเนี้ย
นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ทราบเหมือนกันนะ
ดูวิวทิวทัศน์คุณคุณตี้
ครับ
บรรยากาศทุ่งนาบรรยากาศความเป็นธรรมชาติยังหลงเหลืออยู่เสาไฟฟ้าก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย
ครับก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะโล่งโปร่งสบาย
นะฮะ ใช่ผู้คน อาชีพก็ยังทำนากันอยู่
ครับ
นะฮะยังหลงเหลือมีคลองน้องคลองน้ำให้ช่วงนี้ฝนก็ตกเนาะ
อ่า ครับฝนเริ่มตกแล้ว
นะฮะก็ บรรยากาศยังดีอยู่นะฮะ สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
อ่าสุขภาพอ่าอารมณ์
ครับ
เนี่ยพอมาสูดอากาศอย่างนี้โอ้โหรู้สึกสดชื่นเลย
สุขภาพอารมณ์อากาศ
เออ
แล้วก็อุจจาระ
อืม
อ้าว
เออเกี่ยวกันไหม
อุจจาระคือต้องถ่ายอุจจาระให้
อ๋อใช่ใช่ใช่
เอ
ให้ต่รง
อสม่ำเสมอ
<laughs>
ไม่งั้นมันจะมีสารตกค้างเยอะ
ครับผมเอาพูดกันโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนแล้วก็มาพูดกันอุ้ยรายการมีแค่นี้จบๆไปเลิกโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเรายังมีช่วงที่ต้องบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมไม่ควรพลาด
นะ ครับ เออ ครับ ครับ
เป็นช่วงที่จะได้รับข้อมูลสาระน่ารู้ในการดูแลสุขภาพ
อืม เรียกว่าช่วงอะไรครับ
ช่วง
รู้ทันโรคอ่า
รู้ทันโรคนี่นะเราไปติดตามรับชมท่านอาจารย์ดรนิกรยาอินตา
ครับ
ซึ่งท่านเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพ
ครับ
เป็นอาจารย์ด้วย
ครับ
นะครับเพื่อ
แล้วก็เก่งมาก
โอ้โหสุดยอดเลยคนนี้
เป็นคนที่เก่งมากค้นพบ สมุนไพรที่เยี่ยมยอด บอกได้เลยว่าอันดับหนึ่งของโลก
ใช่
ด้านสมุนไพรเลยนะ
อย่าช้าเลยอยากไปแล้ว
เชิญ
ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม
ช่วงรู้ทันโรค โดยดรนิกรยาอินตา นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เจียวกูหลานสายพันธุ์เจแปนิสสองศูนย์หนึ่ง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับผมดรนิกรยาอินตาครับ นะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องท็อปฮิตอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกโรคหนึ่งนะครับนั่นก็คือนะฮะโรคเบาหวานครับ นะเบาหวานเป็นหนึ่งกลุ่มอาการนะครับของโรค เอ็น ซี ดี เอส นะครับนะฮะ ครับเบาหวานคืออะไรทำไมเป็นทั้งเต็มบ้านเต็มเมืองเป็นกันเกือบทุกครอบครัว นะครับเวลาผมไปบรรยายนะครับถามว่าใครบ้างเป็นเบาหวานผมว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกมือนะ ใครไม่เชื่อลองไปดูนะครับนะวันความดันวันเบาหวานที่สถานีอนามัยหรือรพสตเนี่ย นะครับโอ้โหนะผมว่ายิ่งกว่างานอะไรสักงานหนึ่งนะครับค่อนข้างเยอะครับณปัจจุบันนี้ครับคนไทยเป็นโรคเบาหวานกันเยอะมากนะครับผมว่า นะฮะไม่ต่ำกว่านะครับยี่สิบล้านคนเนี่ยอยู่ในภาวะน้ำตาลเกินหรือน้ำตาลผิดปกติ ครับเบาหวานเกิดจากอะไรเป็นเบาหวานและมีผลดีผลเสียยังไงไหมครับครับเบาหวานครับเป็นกลุ่มอาการของนะฮะ เอ็น ซี ดี เอส เป็นโรคที่เกิดการจากการนะครับการเผาผลาญผิดปกตินะครับครับเบาหวานคืออะไรนะทำไมต้องเรียกว่าเบาหวานบางคนอาจารย์ทำไมเป็นเบาหวานแล้วน้ำตาลมันเยอะนะฮะมันต้องเป็นโรคหนักหวานสิครับจริงๆแล้วนะครับคำว่าเบาหวานเนี่ยนะฮะเขานะถ้าเป็นความปีวิทยาศาสตร์หรือการแพทย์เนี่ยนะครับนะเราไปคิดที่น้ำตาลนะครับในเซลล์นะฮะไม่ใช่น้ำตาลในเลือดเวลาน้ำตาลในเซลล์ต่ำนะครับในเลือดจะสูงนะครับว่าน้ำตาลไม่สามารถเข้าไปสู่เซลล์ได้นะครับน้ำตาลไม่โดนนำไปใช้ปุ๊บเนี่ยน้ำตาลจะสูงกว่าปกติปกติคนเรานะครับจะมีน้ำตาลในเลือดอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ถ้าต่ำกว่า เจ็ดสิบ ลงมานะครับนะเขาเรียกว่าภาวะน้ำตาลต่ำเช่นพวกดื่มเยอะๆนะเวลาเราดื่มเหล้าหรือแอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยมันจะไปเผาผลาญน้ำตาลในเลือดให้ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ลงมานะตื่นเช้ามาก็นะครับง่วงนะครับก็แห้งนะฮะภาวะน้ำตาลต่ำแต่ถ้าน้ำตาลอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ มิลลิ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์อันนี้ปกตินะเหมือนคนเราทั่วๆไปนะฮะแต่ถ้าว่าอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมอันนี้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงครับนะพร้อมที่จะเป็นเบาหวานแล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วหมอยังไม่ให้ยานะครับหมอก็กลับไปคุณป้ากลับไปดูแลตัวเองงดอาหารหวานมันเค็มออกกำลังกายถ้าเป็นคนทางเหนือก็ให้หยุดข้าวเหนียวกินข้าวสวยนะครับเพื่อจะได้ให้แคลอรี่หรือว่าน้ำตาลลดลงหมอก็อยากบอกให้ทำไปสักเดือนสองเดือนถ้ายังไม่ลงปุ๊บนะฮะหมอก็จะให้ยาแต่ถ้าว่าเราไปเจอนะครับน้ำตาลช่วงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปปุ๊บอันนี้เป็นเบาหวานโดยสมบูรณ์ละอันนี้ต้องทานยานะถ้าไม่ทานยาปุ๊บนะฮะเดี๋ยวน้ำตาลเกินสี่ห้าร้อยไปปุ๊บจะช็อกนะฮะเรื่องใหญ่ครับครับฉะนั้นน้ำตาลปกติในเลือดของเราก็อยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับโดยประมาณครับครับนะฮะผมมักจะพูดเสมอว่าใครก็ตามเป็นเบาหวานแล้วซวยสามเด้งเออซวยสี่เด้งนะฮะซวยสี่เด้งครับจะเยอะกว่าโรคอื่นนิดหนึ่งนะฮะเด้งแรกครับที่คนเป็นเบาหวานซวยนะครับคืออะไรครับเป็นโรคเบาหวานเป็นแล้วเป็นเลยเป็นตลอดชีวิต ทำไมโรคเบาหวานไม่หายครับเพราะเกิดจากตับอ่อนเราเสื่อมครับนะตับอ่อนเราหรือว่าแพนครียสเนี่ยครับมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินฮอร์โมนอินซูลินก็ไปเผาผลาญน้ำตาลในเลือดซึ่งเรากินข้าวกินแป้งกินน้ำตาลไปเนี่ยนะฮะมันก็จะแปรเป็นสภาพนะเป็นน้ำตาลโมเลกุลโมเลกุลเดี่ยวนะครับอยู่ในเลือดนะครับนะร่างกายเราก็ตับอ่อนก็ผลิตฮอร์โมนอินซูลินไปก็ไปเผาผลาญน้ำตาลนะครับทำให้เกิดพลังงานแล้วก็มีแรงพูดมีแรงทำงานทำงานตามปกตินะแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดนะครับเรากินหวานเยอะๆกินแป้งเยอะปล่อยให้อ้วน ตับอ่อนเสื่อมครับเมื่อตับอ่อนเสื่อมปุ๊บไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินปุ๊บนะครับหรือว่าผลิตได้น้อยลงเนี่ยฮอร์โมนอินซูลินก็มีไม่ไม่มากพอที่จะไปเผาผลาญน้ำตาลในที่สุดนะครับน้ำตาลก็เหลือเกินกว่าปกติคือเกินกว่าหนึ่งร้อยสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปปุ๊บเป็นเบาหวานครับฉะนั้นเป็นเบาหวานเป็นแล้วเป็นเลยเป็นตลอดชีวิตไม่หายครับเพราะว่าตับอ่อนเสื่อมครับนะต้องเป็นตลอดชีวิตครับครับเด้งที่สองครับใครก็ตามถ้าเป็นเบาหวานแล้วไม่สนใจไม่ดูแลไม่อะไรทำไม นะครับอยู่ไปกินไปทำงานไป วันหนึ่งวันใดนะครับถ้าน้ำตาลเกินสี่ห้าร้อยขึ้นไปปุ๊บอาจจะช็อกครับ นะอาจจะช็อกครับเพราะว่าเราเป็นเบาหวานนานๆปุ๊บเนี่ยครับนะเวลาเป็นเบาหวานนานๆนะครับจะทำให้มีนะฮะเลือดมีน้ำตาลในเลือดเยอะเลือดเราข้นเลือดเราข้นปุ๊บนะครับเกิดภาวะกรดนะฮะเลือดเป็นกรดนะครับเป็นภาวะ acidosis เนี่ยนะครับช็อกและยิ่งถ้าเป็นเบาหวานเยอะๆปุ๊บนี่นะครับน้ำตาลสูงๆปุ๊บเนี่ยนะครับนะมันไม่โดนนำไปใช้ปุ๊บร่างกายใช้ไม่ได้น้ำหนักก็จะผอมลงผอมลงและยังไม่พอครับจะฉี่เยอะมาบางคนงงเอ๊ะทำไมเป็นเบาหวานถึงฉี่เยอะเพราะเลือดเราข้นเมื่อเลือดเราข้นปุ๊บมันก็จะดูดน้ำจากส่วนอื่นจากระหว่างช่องว่างระหว่างเซลล์ต่างๆมาสู่ในกระแสเลือดแล้วก็ฉี่ออกมาเยอะนะฮะก็ฉี่เยอะนะครับฉะนั้นอย่าปล่อยให้น้ำตาลสูงเกิน สี่ห้าร้อย ครับอาจจะช็อกแต่ที่สำคัญจริงๆแล้วถ้าน้ำตาลเกินหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับถ้าเรามีแผลนะครับแผลปลายมือปลายเท้าง่ามเท้าอะไรพวกนี้นะฮะแผลมันจะไม่หายครับทำไมโรคเบาหวานแผลไม่หายเพราะว่าน้ำตาลเราอยู่ในน้ำตาลอยู่ในเลือดเยอะน้ำตาลเป็นอาหารโอชะของเชื้อโรคเวลาเป็นแผลปุ๊บเลือดออกมาปุ๊บมีน้ำตาลนะฮะเชื้อโรคก็กินในที่สุดแผลก็จะลึกไปลึกไปในที่สุดต้องตัดขาครับ นะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานตัดขาเยอะแยะมากมายเพราะว่าแผลมันไม่หายครับนะนอกจากนั้นถ้าเป็นนะครับเป็นผู้ชายน้ำตาลเกินหนึ่งร้อยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบไปปุ๊บเนี่ยนะครับเสื่อมสมรรถนะทางเพศ นะเพราะอะไรครับถ้าน้ำตาลในเลือดสูงปุ๊บนะฮะนะครับทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศเนี่ยมันตีบน้ำตาลมันไปเคลือบนะฮะเส้นเลือดตีบปุ๊บเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศไม่ดีปุ๊บปรากฏว่าเสื่อมครับและยังไม่พอนะฮะถ้าน้ำตาลในเลือดสูงปุ๊บนะฮะมันจะเกิดอีกอย่างอาการอีกอย่างหนึ่งชาครับซึ่งเราเรียกว่า neuritis ถ้ามันชาปุ๊บความรู้สึกไม่มีนะครับนะปลายมือปลายเท้าก็ชาความรู้สึกทางเพศก็จะลดลงเสื่อมสมรรถนะทางเพศนะฉะนั้นนะครับน้ำตาลสูงนะฮะเรื่องแค่ช็อกเนี่ยมันยังยังส่วนปลายนะครับยัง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 ไปอีกนานแต่ว่านะฮะเป็นแผลและอาจจะได้ตัดแข้งตัดขาหรือว่าที่สำคัญคือเสื่อมสมรรถนะทางเพศเนี่ยน่ากลัวนะครับเด้งที่สามครับใครเป็นเบาหวานแล้วเกินสิบปี คุณจะรักษาก็ตามไม่รักษาก็ตามนี่นะครับ ถ้าเป็นเบาหวานเกินสิบปีครับนะน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะครับมันจะไปเคลือบผนังเส้นเลือดทำให้ผนังเส้นเลือดตีบครับผนังเส้นเลือดในสมองในตาในไตตีบเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดีนะเลือดไปเลี้ยงตาไม่ดีนะหรือว่าน้อยลงหรือเลือดไปเลี้ยงไตไม่ดีเนี่ยในที่สุดก็ไตจะเสื่อมตาจะเสื่อมนำไปสู่ภาวะไตวายตาบอดครับ เด้งที่สี่ครับใครก็ตามถ้าเป็นเบาหวานนะครับรู้ตนรู้ตัวไปหาหมอหาแพทย์โรงพยาบาลคลินิกอนามัย หมอก็จะให้ยานะครับลดน้ำตาลนะครับมาอยู่สองกลุ่มนะฮะคือกลุ่มไบโกไนท์และซัลโฟนิลยูเรียซึ่งยาทั้งสองกลุ่มนะครับมีหน้าที่นะไอตัวหนึ่งก็มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของไปยับยั้งการสร้างกลูโคสนะฮะทำให้ปริมาณน้ำตาลลดลงอันที่อีกตัวหนึ่งก็มีหน้าที่ไปกระตุ้นหรือบังคับให้ตับอ่อนกลับมาทำงานหลั่งฮอร์โมนอินซูลินเพื่อลดน้ำตาลนะครับก็ยาแผนปัจจุบันเป็นเคมีครับดีมากกินปุ๊บลงปั๊บกินปุ๊บลงปั๊บนะแต่ถ้ากินนานๆปุ๊บมีปัญหาครับหนึ่งดื้อ นะฮะกินนานๆปุ๊บมันจะดื้อได้ง่ายนะครับห้าปีสิบปีไปดื้อปุ๊บหมอก็จะเปลี่ยนเป็นยาฉีดหรือพวกอินซูลินให้อันที่สองครับกินไปนานๆนะห้าปีสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับปรากฏว่านะเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีปัญหาครับเพราะว่ายารับประทานยาเบาหวานทั้งสองกลุ่มกลุ่มไบโกไนท์และซัลโฟนิลยูเรียเนี่ยถ้ากินนานๆปุ๊บนะครับมันจะทำให้เส้นเลือดแข็ง นะโดยเฉพาะเส้นเลือดในไตและในตาแข็งปุ๊บนำไปสู่ภาวะไตเสื่อมตาเสื่อมไตวายตาบอดเหมือนกัน
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
เบาหวาน ความดัน ภูมิแพ้ อนุมูลอิสระ มะเร็ง วัยทอง กระดูกพรุน กระดูกทับเส้น เจียวกุหลานสายพันธุ์เจแปนิสสองศูนย์หนึ่ง ตราเบอร์หนึ่ง ช่วยคุณได้ วิจัยโดยดรนิกรยาอินตา
หมอจะตัด เพราะว่าเป็นเบาหวานสูงมันตอนนั้นมันสี่ร้อยกว่านะแผลที่แรกมันเน่า ตอนนี้มันหายเดี๋ยวนี่นะ นี่หายแล้วนี่
ความดันป้าขึ้นเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ ได้สองกระปุกอะก็รู้สึกดีขึ้น นั่งไม่วัดไม่ได้ไงทีแรกก็นั่งไม่ได้อะไม่อึดอัดมันนั่งสบาย แคะหญ้าได้สบาย
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
โอ้โหเป็นไง
ครับ ความรู้
ความรู้แน่นไหม
แน่นนะผมว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินความรู้ที่ไหน
ครับ
แบบนี้มาก่อนนะ
ต่อไปก็การอยู่การกินต้องระวังด้วยนะ
แน่นอนครับผมเนี่ยดูแลสุขภาพเนี่ยไม่เชื่อดูกล้ามผมนี่
เนี่ย โอ้โห กล้าม
อย่างเงี้ยอ่ะโชว์โชว์โชว์
ตั้งแต่เล่นฟิตเนสมาเมื่อในโชว์นี่แหละ
อ่าแล้วเรามีเสื้อ
ครับ
รุ่นใหม่มา
ครับผมก็นี่แหละครับเป็นเรื่องราวสาระน่ารู้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามด้วยนะ
ครับ
นะเอาไปปฏิบัติตามด้วยในการดูแลสุขภาพไม่ใช่ว่าเขาฟังแล้วก็ลืมแล้วพฤติกรรมเดิมๆที่เรายังเคยเป็นอยู่ก็ไปใช้เหมือนเดิม
อืม ครับ
นะฮะเนี่ยก็เป็นครูบาอาจารย์ที่มาให้ความรู้กับเรา
ครับผมเหมือนต้องดูแลสุขภาพให้ดีอย่างเราสองคนเนี่ยจะออกกำลังกายตลอดนะเพราะเราอยู่ในวงการนี้เรารู้เราเห็นลูกค้าที่มีสุขภาพร่างกายที่เวทนาน่าสงสารนะฮะแล้วก็หลายคนก็โชคดีที่ได้พบกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับตราเบอร์หนึ่งของเรานี่เอง
ใช่ ครับ ใช่ครับผมและที่สำคัญไม่แพ้ช่วงท่านอาจารย์ด็อกเตอร์เลยนะ
นะ อ่า
ช่วงนี้นี่ผมลุ้นมากผมจะได้เจอใครผมจะได้เจอคนที่
ประทับใจยังไง
ประทับใจในการที่จะดูแลสุขภาพร่างกาย
ครับ ด้วยผลิตภัณฑ์เบอร์หนึ่งของเรา
ใช่ผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานสายพันธุ์เจแปนิสคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับ
สายพันธุ์เดียวในโลกเลยครับที่ มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทย
ใช่ที่นี่แหละเจ้านี้เจ้าเดียว
ครับ
นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังเพราะว่าเรานี่ก็ไปออกทางวิทยุด้วย
ครับ
ทางโทรทัศน์ด้วยนะครับ ช่วงนี้ช่วงต่อไปนี้ผมจะพาคุณผู้ชม
ครับ
คุณผู้ฟังไปติดตามรับชมผู้ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกายแล้วก็บางคนนี่นะไม่คิดจะกินเลยโอ้โหเอายาอะไรมาให้กินเอาสมุนไพรอะไรมาให้กิน
อืม บางคนไม่เคยลองเลยด้วยซ้ำไปแล้วเพราะไม่รู้ว่ามันจะดีไหม
เออ บางคนเนี่ย บางคนเห็นพนักงานเราไปปุ๊บหลบก็มีนะ
อ่ากลัวถูกขายของ
กูไอ้นี่มันมา จะมาขายของกูหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่บางคนเนี่ยจากหนีหนีไม่อยากจะซื้อแต่พอได้ลองซื้อลองกินไปแล้ว
อืม วิ่งตามเลยนะบางคนโถเมื่อไรมาส่ง
โทรตะ รีบเลยยาฉันหมดแล้วนะสินค้าฉันหมดแล้วนะ
เออลูกค้าเนี่ยใจร้อนมากนะเวลาโทรมาเนี่ย เนี่ยฉันไปไหนไม่ได้เนี่ยรอเอายาอย่างเดียวเลย
ใช่เอาละไม่ควรช้าแล้วล่ะ
อ่ะโอเค
เราไป เพราะเรา <laughs> ไปต้องไปหาเขาที่บ้านแล้วนะไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่า
ครับผม
<laughs> เดี๋ยว ต้องเพราะเราก็ไม่ได้นัดเข้ามานะแล้วก็มากันสดๆนะโอเคไป
อ่า ครับโอเคเชิญ
Muhammad is my guide, Muhammad
ช่วงเยี่ยมเยือน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานสายพันธุ์เจแปนิสสองศูนย์หนึ่ง
Muhammad is my hero.
ครับตอนนี้เราอยู่กับลุงฟื้นนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะต้องมาสวัสดีทักทายกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับตามหาเดินมาโอ้โห พื้นที่สวยงามมาก
บรรยากาศดีนะต้นไม้เยอะมากเลย
ครับคุณลุงฟื้นชื่อจริงชื่ออะไรครับผม
ชื่อฟื้นรอดทุกข์นี่นะ
ฟื้นรอดทุกข์
ลุงฟื้นรอดทุกข์ครับ
ชื่อก็ดี
อืม นามคุณก็ดีใช่ไหม
ไม่ทุกข์เลย
ไม่ทุกข์เลยรอดเลยรอดอ่ารอดเพราะเจอสมุนไพรของเรานี่แหละ
รอดแล้ว อันนี้ทำอะไรครับลุงฟื้นที่ทำอยู่ด้านหลังเห็นสวนเยอะแยะเลย
เอาทำ ทำสวนมะนาว
สวนมะนาว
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 อันนี้ขายได้ไหม
ก็ทำขายนะ
อ๋อทำขายมีคนมารับเลย
เอาไปส่งตลาด
อ๋อไปส่งตลาด
หาตลาดเอง
หาตลาดเอง
เลี้ยงหลานไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
เลี้ยงหลานด้วย
แล้วแล้วปลูกอะไรบ้างครับที่นี่ใน ในบ้านอันนี้เป็นรั้วรั้วของบ้านเลยป่ะเนี่ย
รั้วของบ้านเลย
อ๋อในรอบขอบชิดของเรา
ครับ
ทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ทำนา
ทำนา
ทำสวนนี่แหละ
ทำสวน เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลย
อืมอยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหน
อยู่กับบ้านไม่ไปไหน
โอ้มีความสุขเนาะชีวิตได้อยู่บ้านได้ทำสวนได้แผ่นเป็นทำเป็นแปลงเกษตรเดินตามพ่อหลวง
ครับ
อืมเศรษฐกิจพอเพียง
เลี้ยงหลานด้วย
เลี้ยงหลานด้วยวันนี้ที่เรามาหาคุณลุงฟื้น
คือเรามาตามภารกิจชีวิตก็คือเป็นชื่อนโยบายของบริษัทเรานะครับขึ้นนโยบายภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
ครับ
มันเป็น วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียนมาปรับทุกข์ผูกมิตรนะครับมา เก็บความประทับใจที่ลูกค้าของเราเนี่ย ที่มีความประทับใจต่อผลิตภัณฑ์ของเราเนาะ วันนี้เราก็เลยอยากจะรู้ว่าลุงฟื้นรู้จักกับผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานสายพันธุ์เจแปนิสสองศูนย์หนึ่งตราเบอร์หนึ่งของเราเนี่ยได้ยังไงครับตอนแรก
หมอที่แรกผมก็ไม่รู้จักหรอกนะ ก็ผมก็ไปซื้อสี่ล้อที่สิบห้า
ซื้อสี่ล้อ
อ่าสี่ล้อเกียร์อยู่นั่นอยู่
อ๋อซื้ออะไรรถ
อ๋อไอ้ที่ว่ารถ
รถไถนั่นนะ
รถไถ รถแต๊กๆเหมือนรถแต๊กๆ
ก็ไปผมก็ไป ดันรถขึ้นเทรลเลอร์มันมันขับมาไม่ได้หรอก
ครับ
ก็ดันขึ้นเทรลเลอร์เพื่อใส่เทรลเลอร์กลับบ้าน
ครับ
นี่ผมเป็นเบาหวานอยู่แล้วก็
อ๋อคือเป็นเบาหวานอยู่
เป็นมาตั้งแต่พศห้าหนึ่งนะ
ห้าหนึ่งอันนี้ปีห้าแปดห้าเก้าปีนมาแปดปี
อ่า
เป็นเบาหวานมาแปดปีโอเคเดี๋ยวลุงลุงกำลังดันอะไรขึ้นรถแล้ว
ก็ดันสี่ล้อเกียร์ขึ้นขึ้นเทรลเลอร์ลากกลับบ้านไม่ไหวน้ำตาลมันลด
หลังจากที่ลุงมีอาการตรงนั้นแล้วเป็นยังไงต่อครับ
ก็ไปดันตรงนั้นบอกน้ำตาลลดผมก็เดินไปบอกเจ้าของรถเขาว่า
อ่า
มีน้ำหวานอยู่ไหม
ครับ
เขาก็บอกว่ามีแม่เขาเป็นลุงเป็นอะไรมานั่งหน้าดำอยู่เนี่ยบอกน้ำตาลลดแล้ว เขาก็เข้าไปในบ้านเขาไปเอาน้ำแข็ง ใส่น้ำหวานฮิโรบอยมาให้ผมแก้วหนึ่ง
ครับ
ผมก็ กินไปหมดแก้วมันก็มันก็ขึ้น
อ่าก็เริ่มมีแรงแล้ว
อ่ามีแรงมันขึ้นก็ไม่เพลียแล้ว
ครับ
ไม่เพลียก็ คุยกับเขาอยู่พักหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยเขาก็ เจ้าของรถเนี่ยเขาก็มา เขาบอกเนี่ยเอาอันเนี้ยไปกิน
อ๋อเจ้าของรถที่ลุงไปซื้อของ
ใช่
เขาบอกว่าไอเอาตัวเนี้ยไปกิน
เอาตัวเนี้ยไปกิน
อ่า
เขาบอกว่าเอาตัวนี้ไปกินเลย
ครับ
กินเช้าสองเม็ด กลางวันสองเม็ดเย็นสองเม็ดก็ให้ผมมาหกเม็ด
อ่าฮะ
เขาบอกเขามาไปหาหมอ
ให้แค่หกเม็ดเอง
ให้แค่หกเม็ดก็มัน มันมีแค่นั้นนี่
ครับครับ
เขาบอกเนี่ยเขาไปหาหมอมาแล้วมันต้องไปแล้ว
อ่าเขากินแล้วเห็นผลมาแล้ว
แล้วแล้วก็ตาก็สว่างดี
ครับผม
ตาก็ชัดดีเขาคุยกันเขาให้ผมผมก็มาลองกิน
คือตาสว่างดีหมายความว่าเมื่อก่อนตามันเริ่มฝ้ามัว
มันมันมัน
พอกินยาหมอเยอะใช่ไหม
อ่ามากินยาหมอเยอะแต่เสร็จแล้วเขาบอกกินตัวเนี้ยมันก็ดีขึ้นแล้ว
โอเค ครับ
ตาใสดี
อืม
เออ น้ำตาลก็ไม่ขึ้นตาแล้วเขาว่านะ
ครับผม
แล้วเขาก็ผมบอกอ่านั้นพี่เอาไปสองเม็ดไอ้หกเม็ด
หกเม็ดอ่า
กินอย่างฉันว่านะให้กินแบบว่า ก่อนอาหาร
ครับ
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ ไปกินข้าวได้
อ่า
อ่า แล้วก็
ลุงก็เลยกลับเอามากิน
ก็เอามากิน
ครับ
ผมก็ สั่งเขาตัวเข้ามาให้ซื้อที
อ๋อ
ผมก็ เขาก็ไปเอาสองเอ็ดเจ็ดแปดวันเขาก็โทรมาว่าให้ไปเอาเถอะ
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
ผมก็
พอเขาสั่งมาปุ๊บก็โทรบอกลุงให้ไปเอา
ไปเอาเลย
โอเคลุงก็ไปซื้อกลับมากิน
ไปซื้อกลับมากินเอ๊ะมากินแล้วมันมันดี
ประมาณกี่
กี่วันได้รู้สึกดี
รู้สึกฮะ
ก็ผมกินไป มันก็หมดขวดนึงนะ
ครับ
เนี่ย หมดขวดนึงเพราะมันยังไม่ถึงหมอนัดไง
ครับผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะลดกี่วันลดอะไรไม่ลดเนี่ย
ครับ
คือผมก็ไปถึงก็ รอไปขวดนึงแล้ว
ตอนกินใหม่ๆรู้สึกยังไงมี
มันก็ไม่เพิ่มมาอยู่เป็นปกติแล้วก็มีแรง
อ่ากินกินแล้วรู้สึกมีแรง
อันนี้จริงๆมันมีแรงเลย
ครับผม
แล้วก็กะว่าปีนี้จะทำนาได้ป่าไม่รู้
แสดงว่าเมื่อก่อนก่อนก่อนที่จะกินตัวเนี้ยลุงรู้สึกว่ามันอ่อนเพลียหรือว่าไง
เพลียมันเพลียล้า
มันจะเพลียง่าย
แล้วก็เราไปหยิบของอะไรอย่างงี้มันไม่ไม่ไม่มีแรง
คือก่อนจะไปวัดเนี่ยไม่รู้ว่ามันลดไม่ลดเพราะยังไม่ไปหาหมอแต่สิ่งที่รู้สึกได้ทันทีคือแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงเลย
ครับผม
แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยก็ มันหมดแล้วนี่กระปุกจะกินที่ไหนเนี่ย
กินจนหมดแล้ว
จะกินที่ไหนกูเนี่ย นั่นคนนั้นนะเขา
แล้วก็เลยคน
อันนี้มาส่ง
อ่า
มาเขาก็มาส่งให้ผม
อ่าฮะ
ผมก็บอกส่งบ้าน
เลย
ทีแรกผมเอาแค่เนี้ย สั่งมันน้อยเอากล่องเดียวเนี่ย
ครับ
แล้วก็คุยไปคุยมาก็บอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีโปรโมชั่นอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
คนไทยเราก็ชอบโปรโมชั่นใช่ไหม
ซื้อชุดโปรมาเลย
ซัดเข้ามาสัก หน่อยนึงสองพันกว่า
อืม
อ้าวช่างมัน ก็ยังยังกินอยู่เดี๋ยวนี้
ยังไม่หมดใช่ไหม
ยังยังไม่หมดก็เสร็จเรียบร้อยก็เขาบอกกินหกเดือนไง
อืม
โทรถามดรดรเขาบอกว่าแต่ถึงหกเดือนแล้วก็ไปคุยกับเขา
อืมอืม
อ่าเอาไม่เป็นไรเรากินไปกินมาก็ไปหาหมอ
อ่า
หมอโรงพยาบาล
ครับ
พอถึงวันนัดก็ไปเขาตรวจตึงขึ้นมา เขาบอกลุงน้ำตาลเหลือร้อยห้าสิบแล้ว
จากเท่าไหร่เมื่อก่อน
เมื่อก่อนมันสามร้อย
สามร้อยเหลือร้อยห้าสิบลดมาครึ่งหนึ่งเลยเวลาเท่าไหร่ครับกิน
ก็ประมาณที่กินมาก็ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ
เดือนเดียวลดได้ครึ่งหนึ่ง
อ่า เดือนหนึ่งเพราะเมษาไง แค่เมษา
รู้สึกยังไงตอนพอรู้ว่าดีลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็มันก็ ตามก็ชัดขึ้น
อ๋อ
ตาชัดขึ้นแล้วก็
มันก็กินยามานานนะไปเกือบสิบปี
เออแล้วก็ไองานเนี่ย เราก็ขยันขึ้น
อืม
คือระยะเวลาระยะเวลาในการเป็นเบาหวานนี่มาสิบปี
สิบปี
อืมแล้วมากินผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานี่กี่เดือนฮะ ที่ไปตรวจ
อาทิตย์ไปตรวจกินเดือนเดียวเมษาเดือนเดียว
เป็นเบาหวานมาสิบปีกินเจียวกุหลานเดือนเดียวลดลงครึ่งหนึ่งเลย
โอ้ผมกิน
จากสามร้อยเหลือร้อยห้าสิบ
เหลือร้อยห้าสิบ
ผมกินสารพัดละจะเอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราเรามาคุยกันต่อ
ไป
พักเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยถึงความประทับใจของลุงฟื้นกันต่อครับผม
เบาหวาน ความดัน ภูมิแพ้ อนุมูลอิสระ มะเร็ง วัยทอง กระดูกพรุน กระดูกทับเส้น เจียวกุหลานสายพันธุ์เจแปนิสสองศูนย์หนึ่ง ตราเบอร์หนึ่ง ช่วยคุณได้ วิจัยโดยดรนิกรยาอินตา
มะเร็งคันไปหมดกินอะไรไม่ได้ พอถุยออกมาเลือดออกตามฟันตามอะไรหมด เจลหลานน่ะช่วยทำให้เราดีขึ้นมากเลยอ่ะ
หมอเขาบอกว่าโอ้มันไม่ได้ลุงมันเน่าแล้ว เนื้อมันเน่าหมดแล้วนี่ต้องตัดตั้งแต่ได้กินยา
แล้วแผลเป็นยังไง
แผลก็แห้งไปทีนี้
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
ครับกำลังเข้มข้นเลยต้องบอกเลย
กำลังตื่นเต้นเลยนะเราคนสัมภาษณ์
คุณลุงฟื้นเนี่ย <laughs> ต้องบอกได้เลยว่าเป็นอีกผู้หนึ่งที่ ปลื้ม
ประทับใจ
ประทับใจในสินค้าอย่างอย่างสุดๆได้แหละนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณลุงฟื้นต่อนะฮะ
ครับ
เอาจะเท้าความไปนิดนึงลุงฟื้นครับว่า ช่วงที่อาการที่เรายังไม่ได้มากินผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานเนี่ย นะฮะ มีช่วงไหนที่มันแบบแหมเราเบาหวานสุดๆเลยเป็นสุดๆจนแบบแทบจะทนไม่ไหวมีไหม
ทำให้เราแย่สุดๆเลย
แย่สุดๆ
ก็แย่สุดๆเมื่อสองปีที่แล้ว
เป็นยังไง
ผมก็ทำนาอยู่
ครับ
แล้วก็มันเป็น ไปทำนาอยู่ไม่มีแรงรถและขับรถถือหางไปมันก็ ขึ้นคณะนู้นลงคณะนี้เพราะเราดึงไม่ไหวอ่ะ
<laughs> มันพาลงไปเรื่อยนะ
พาไปเรื่อย
ไปตามรถเลยแหละ
ไปตามรถ ก็ทนไปมันก็เกิดแผลที่ นิ้วเท้าก็เนี่ยเลาะงามนิ้วนิ้วก้อยข้างซ้าย
ตรงนิ้วเท้าใช่ไหม
นิ้วเท้า
แผลอะไรแผลเบาหวานหรือแผลอะไรครับ
น้ำมันกัด
อ๋อน้ำกัดแผลน้ำกัดเท้า
แล้วตอนนี้หาย
เป็นรู
ตอนนี้หาย
หายแล้ว
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยเป็นรูเสร็จเรียบร้อยก็ ก็ไปจะหวานข้าวก็แช่แล้ว
อืม
แล้วก็จะหวานข้าว ทำจนแล้วเขาบอกอย่าไปเลยแต่เท้ามันก็บวม มันงั้น
อืม
ถุงมันล่มเลย ก็ไป หวานเสร็จแหวกน้ำด้วยอะไรด้วยพร้อมละ เราไม่เชื่อนะก็ไป ลูกๆบอกอย่าไปเลยเดี๋ยวมันติดเชื้อในนาในนานี่มันเคมีเยอะ
ครับ
แต่เราก็บวมปึ่งเลย
อืม
บวมไปไม่ได้
อักเสบอะนะ
อักเสบ
อืม
ไปไม่ได้ก็ วันนั้นไม่ไป แต่ปึงนี้จะหวานเช้าเย็นเนี่ยหกโมงผมก็ไปเย็นเลย เอากระดานไปลูบเลย ลูบเสร็จเบาหวานลด แน่นอก ยืนถือหางรถมาแน่นอก
พอเราทำงานเยอะๆเนี่ยมันเหนื่อยมัน
เหนื่อย
มันเริ่มอาการเอาอีกแล้ว
มันขับรถไปรถไถไปถึงปลายนา แล้วกลับมา จะถึงหลังบ้านน้ำบ่าววะเนี่ยมันแน่นอกเรื่อยมาเลย
ครับ
เพียมาเลยหางไถเข้าจะกระแลมันให้มันประคองเรามาด้วย เสร็จเรียบร้อยผมก็ เท้าบวมแล้วก็ผมก็มานอนอยู่ ตกคืนมันก็ มีจิ๊ดจิ๊ดที่
ที่แผล
ที่ที่งามเท้านิดๆก็ดูก็ไม่มีอะไรเช้าผมก็ไปอนามัย
อ่า อืม
ให้เขาล้างให้ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอก ลุงอย่าล้างเองแต่มาหาหนูล้างนะ มาล้างสองเช้าเขาบอกหนูไม่ล้างแล้วทำไมอ่ะ
อืม
ไปหาหมอเหอะ ผมก็ไปนอนอยู่เจ็ดวันที่บ้าน
อืม
เท้าก็บวมตึงปึงเลย
อืม
ก็ ไม่ไปหัวไปเหอะ ไอ้ลูกไปเหอะ เอาไปก็ไป ไปหาหมอไปส่งโรงพยาบาลเขาบอกเนี่ยมีหนองบานเลยหลังเท้าเนี่ยมันบวมงี้
อืม
เขาเอาเหล็กสแตนเลสมาเลยแทงจึกงัดจึกงัด
อือหือ
อุ้ย
จึกงัดแทงงี้เลยจึกงัด
งัด แผลเนี่ยนะ
อ่าหลังเท้าเนี่ย
ฉีดยาชาไหม
อืม
เนี่ยดูดิเนี่ยไม่ชิด
อ่าอ่าโอ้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 เอาเอา เขาเดี๋ยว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 เขาจะมาอินเสิร์ตภาพให้ดูไม่เป็นไร
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวโอเคโอ้
โอ้
เดี๋ยวมัน
แทงจึก
แผล
จะออกทีวีไม่ได้
แผลเป็นเลอะ
แทงจึก
ไม่ได้แผลไม่มีเลือดไม่เป็นไร
อ่า
อืม
ก็มีก็เลือดไหลออกมาหน่อยๆเงี้ย
แล้วมันตอนนี้มันหายแล้ว
อ่าให้มันหายแล้วก็บอกว่าเฮ้ย จะแทงผมทำไมแล้วแล้วมีหนองไหมไม่มี เขาก็เอาน้ำเกลือมาฉีดเข้าไป สองสลิงก็บีบไหลออกหมดเลย
อืม
แล้วเขาก็พันแผลก็บอกกลับบ้าน เอ๊ะจะกลับทำไมก็อยู่นี่ไม่ได้ไง
<laughs> อยากอยู่อยากอยู่โรงพยาบาล
เออ
ไม่ได้เขาว่ามันเตียงไม่มี
อืม
งั้นลุง พยาบาลเข้ามาอีกคนเขาลุงเดี๋ยวหนูส่งลุงไปโรงพยาบาลไปริ้วเลย
อืม
ไปถึงก็ขับรถ พวกขับรถไปถึงถึงเสร็จเรียบร้อยแล้วไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่า ดูสิอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเงี้ยพวกนี้หนองบานเลยเอาแล้ว
อืม
ผ่าผมแล้ว
อืม
ผ่าเลย สองโมงเอาผมไป ทำการผ่าเซ็น เสร็จเรียบร้อยผมก็บอกว่าเนี้ย จะผ่าแล้วก็ ผมบอกไม่มีหนองแต่คุณหมอบอกมีหนองแล้วก็ถ้าผ่าต้องรักษาให้ผมนะ
อืม
เพราะเบาหวานเนี่ยโรคเบาหวานเนี่ยมันต่ำกว่าตัวไม่ได้
ใช่ ครับ
มีแผลต่ำกว่าตัวมันจะรักษาให้ยากมันจะไม่ติด
อืม
อืม
ได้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 ครับ แต่ผ่าปั๊บ ก็ไม่ได้ฉีดช้าแล้วหมอ
อืม
ผมก็นั่งเท้าวางวางไว้เงี้ย เท้าวางไว้ที่
เจ็บไหมลุงตอนผ่า
มันก็แหมมันก็เจ็บเหมือนกันนะ
อืม
แหมเท้านะ
เอาละทีนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ในการรักษาตรงนั้น
ผู้ช่วยหมอ สองเดือน
อืม
หลังจากที่รับประทานไอ้เบอร์หนึ่งของเราเนี่ย ประทับใจอะไรมั่งเนี่ย
ก็ประทับใจว่าตรงเนี้ยหนึ่งตามันชัดขึ้น
ครับจากเริ่ม
อืม
ไปลงอ่า
ฝ้าฟางแล้วนะ
ตามันชัดขึ้นเพราะว่า
เหมือนเบาหวานขึ้นตา
อ่า
วางขึ้นตาข้างเนี้ย
อืมอืม
ครับ หลังจากผ่านหลังจากเดือนหนึ่งกินไปได้เดือนหนึ่งอะนะ
ลายวิถี อ่ากินได้เดือนเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมสรุปนิดนึงว่าลุงกับลุงเนี่ยจากเบาหวานเนี่ยขึ้นสามร้อยกินไปได้เดือนหนึ่งมันเหลือสาอ่าร้อยห้าสิบ
ครับ
เนาะ
ครับ
แล้วสิ่งที่ลุงเห็นอย่างชัดเจน ก่อนที่จะไปตรวจก็คือมีอาการแข็งแรง
แข็งแรง
ไม่เพลียไม่อะไรเหมือนตอนที่น้ำตาลลดกระทันหันอะไรประมาณนั้น
ไม่เพี้ยไม่เพี้ย ไม่เพี้ย
ตาที่เคยฝ้าฟางจากที่เบาหวานขึ้นตามันก็ชัดแจ๋วขึ้น
ชัดชัด ชัด
อืม
ทีนี้ลุงมีอาการอย่างอื่นไหมครับนอกจากเบาหวาน
ความดัน
ความดันความดันดีขึ้นไหมครับ
ความดันนี่ตอนตอนนี้ยังไม่ได้ไปวัดตอนกินไปเดือนหนึ่งก็อยู่ร้อย เจ็ดสิบ
เคยสูงถึงร้อยเจ็ดสิบแต่หลังจากนี้
ก็ยังสูง
อืม
ก็คือหลังที่กินไปยังไม่ได้วัดทีเนาะ
ยังไม่ได้วัด
โอเค
ครับก็เนาะเห็น สรุปได้เลยว่า
เบาหวานนี่ชัดมากของคุณลุงนี่เบาหวานนะความดันยังไม่ได้ตรวจแต่ผมมั่นใจว่ามันลดแน่
ผลิตภัณฑ์ครับถ้า ครับผม
ลดลดลด
ชัดเจน
ครับ
มั่นใจในผลิตภัณฑ์นี้ขนาดไหนครับลุงฟื้น
ก็อันนี้ผมมั่นใจนะร้อยหนึ่งเลยนะ
โอ้ร้อยหนึ่งแล้ว
ผมจะจะกินไปจนกว่าผมตายไปอ่ะ
ครับ
ใครใครบอกให้พูดอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไม่มีเอาคนที่เป็นเบาหวานนะ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ซื้อมาทานได้เลย ไม่ต้องไปเสียดายสตังค์ สตังค์เราหาเราหาได้แต่ว่าชีวิตเราหาไม่ได้
อืม
อืม
ใช่ไหม
พูดดี
เพราะว่าทานยาตัวนี้แล้วผมมันมีแรงขึ้น
เวลาเราหมดแล้ว
เวลาหมด
เนาะ
เราต้องทั้งสองคนกับลุงฟื้นก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเนาะ
ขอบคุณลุงฟื้น นะ ครับ
ผมเชื่อทุกคนเบาหวานเอาเลยนะเนี่ย
ครับ
ซื้อมาเลยอย่าเสียดายมัน
ซื้อกินเลยเนาะเอาสำหรับวันนี้เราสองคนแล้วก็ลุงฟื้นนะครับสามคนนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยว
อืม
เทปหน้าวันหน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยว่าใครเป็นโรคโรคอะไรบ้างแล้วได้กินผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานไปแล้วดียังไงแต่วันนี้ลาไปก่อนเนาะ
ครับ อ่า ครับ
ครับ
สวัสดีคร
ขอบพระคุณลุงมากครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend,
มีนามงนามายังไง นะ
Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah.
เชื่อเขามา ผมเลย มาหาผมเลย
Muhammad the kind, Muhammad the